วิธีการหารายได้จากแอปพลิเคชัน AFK Reward ต้องทำยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ทุกคนนะ ก็เป็นแอปหนึ่งนะที่เป็นแอปใหม่นะที่ผมรีวิวไปล่าสุดเลยนะครับ ก็แอปนี้นะวิธีการง่ายๆก็คือว่าให้เรากดที่เครื่องหมายตรงนี้นะที่เป็นปุ่มตรงกลางนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกสายพันธุ์ว่าเราจะทำการปลูกต้นไม้อันไหนนะครับ ต้นไม้นี้คือจะ ใช้ฟรีก็คือไม่ต้องเสียเหรียญนั่นเองนะครับ ถามว่าเราจะเอาต้นไม้อื่นนะเราแค่เลื่อนปัดซ้ายขวาเนาะ อันนี้ก็ Congrat you invite นะก็คือต้องเชิญเพื่อนนะครับหรือเพื่อที่ว่าเราจะ unlock plant ที่พิเศษนะครับ อันนี้ก็คือต้องใช้ในส่วนของ ประมาณว่าเป็นผักสีเขียวหรือเปล่านะ 250 อันด้วยกันเนาะ ถ้าเราจะปลูกอันนี้นะครับ อันนี้ก็ 250 เช่นเดียวกันนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าเรานั้นจะทำการปลูกอันไหนนะครับ อันนี้ก็คือ 305 เลยทุกคน ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ ก็คือกดที่คำว่า buy เลยตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ เมื่อเรากด buy ไปแล้วนะครับผมนะก็เราก็คือกดเลือกนะว่าเราจะทำการปลูกคนเดียวหรือจะปลูกกับเพื่อนนะผมก็จะเลือกเป็นการปลูกคนเดียวนะครับผม alone เนาะแล้วก็จากนั้นคือดูวิดีโอโฆษณา1วิดีโอให้จบนะครับ เมื่อเราดูจนจบไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือจะขึ้น session ที่ 1 นะครับผมนะก็คือเลเวล1นั้นก็จะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ ในส่วนของการสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ พอขึ้นเลเวล2นะก็คือจะได้ รับรายได้เหมือนกันนะครับ กดคำว่า play ตรงนี้เลยแล้วก็ดูวิดีโออีก 1 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งนะครับผมนะเราก็น่าแทบไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนนะ เราจะเห็นว่ามีตัวจับเวลานี่ทุกคนนะมันก็จะจับเวลาให้กับเราเองนะด้วยการสร้างรายได้ไปพลางๆทุกคนนะ ตรงนี้คือเป็นในส่วน current นะ แล้วก็ในส่วนของรายได้ทั้งหมดนะที่เรามีโอกาสที่เราจะได้รับประมาณ 37,959 คะแนนด้วยกันนะครับ ทุกๆ 10,000 คะแนนจะเท่ากับประมาณ 0.01 ดอลลาร์เนาะก็ 30,000 กว่าก็มา 0.03 ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับ ในส่วนของการสร้างรายได้จาก การปลูกต้นไม้ชนิดนี้นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้นะเราสามารถที่จะปล่อยทิ้งไปได้เลย โดยที่เรานั้นไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ หมายความว่าเราไม่ต้องดูจ้องหน้าจอหรอกนะ เราแค่เปิดแล้วก็ตั้งไว้ข้างหน้าเราและก็ทำงานปกติหรือจะอ่านหนังสือก็ได้ หรือจะทำอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ ก็เมื่อจะขึ้นเลเวล2นะ เราก็มาเช็คดูว่าตัวจับเวลามีการนับหรือเปล่า ถ้ามันหยุดค้างนะครับ เราก็กดตรงนี้เป็น play เนาะ แล้วก็ดูวิดีโอไป 1 วิดีโอนะครับ พอดูวิดีโอจนจบไปแล้ว 1 วิดีโอด้วยกันนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ จับเวลาต่อไปได้หรือลดเวลาประมาณนี้แหละก็คือเวลามันจะเดินต่อไปเนาะพอเวลาเดินต่อไปแน่นอนคือเราก็จะได้รับรายได้ทุกคนเห็นไหมตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ1นาทีกว่าเนาะก็ได้คะแนนมาแล้วอยู่ด้วยกัน 1,937 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้เราก็ปล่อยมันไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันสร้างรายได้ไปพลางๆสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะเราก็จากนั้นเราก็จะไปต่อที่วิธีการสร้างรายได้จากช่องทางอื่น หรือการหาคะแนนจากช่องทางอื่น นอกจากการที่เราจะหาคะแนนจากวิธีนี้นั่นเองนะครับแต่วิธีนี้ก็วิธีที่เร็วแล้วก็สบายสุดแหละเนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าหากว่าเรานะครับผมนะทำการเปิดนะครับนานๆไปนะรายได้ของเรานะครับจะเริ่มน้อยลงนะรายได้ของเราที่เราทำได้ตรงนี้มันจะเริ่มน้อยลงนะครับผมนะตอนนี้คือยังทำได้ประมาณ1,000 กว่าคะแนนคือทำได้เร็วใช่ไหมแต่พอนานๆเข้านะครับรายได้จะช้าลงก็คือจะขึ้นช้ามากทุกคนนะอันนี้คือน่าจะเป็นกลยุทธ์ของทางแอปนั่นเองนะครับผมนะก็หลายๆแอปที่อยู่ในค่ายเดียวกันกับเขานะก็คือเป็นแอปที่เราเปิดไว้แบบนี้ประมาณเนี้ยมันก็จะเริ่มช้าลงช้าลงนะครับอันนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ของทางแอปที่ผมคิดไว้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยให้มันทำงานไปนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะเมื่อกี้ก็นะปล่อยไว้แล้วก็จนขึ้นเป็นในส่วนของเลเวลที่2แล้วนะครับซึ่ง ในส่วนของการขึ้นเลเวล2นั้นคือเราไม่ต้องไปดูวิดีโอใหม่ทุกคนนะเหมือนกับตอนที่เราเพิ่งเริ่มเลเวลแรกๆเนาะตอนนี้ก็ทำคะแนนไปได้อยู่ที่ 6,420 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวตรงนี้นะครับซึ่งณเวลาโดยรวมก็น่าจะยาวยาวเลยทีเดียวนะกว่าที่จะครบนะผมคิดไว้เนาะก็คือตรงนี้นะครับ ต้องรอประมาณ 30 นาทีทุกคนนะผมก็เลยคิดว่าน่าจะ cancel plan นี้เลยทุกคนนะก็คือจะกดตรงนี้เลยนะแล้วก็จะรับนะ cancel ปั๊บเลยนะก็คือจะรับคะแนนแค่นี้เองทุกคนเนาะก็ได้มาประมาณ 6,000 คะแนนเองทุกคนตรงนี้เนาะก็เมื่อกี้เป็นการหารายได้เป็นช่องทางที่1นะครับของการหารายได้ของแอปนี้ช่องทางต่อไปคือการทำ แนะนำเพื่อนแหละทุกคนเนาะก็ให้เรา ทำการคัดลอกลิงก์นี้หรือ Copy ลิงก์เนาะแล้วก็ไปทำการตลาดผ่านโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Line IG นะครับTrade X นะ Lemon X ตรงนี้ก็ไปลุยได้เลยนะเพราะว่าวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีกว่าการที่เราไป ทักแชทเพื่อนของเรานะบางทีเพื่อนของเราจะทำให้เราบางทีเพื่อนของเรารำคาญเราแล้วก็อาจจะทำให้เสียเพื่อนได้ผมแนะนำถ้าเราจะทำการตลาดก็คือไปโพสต์ตามกลุ่มต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับการ หาเงินออนไลน์หรือรายได้เสริมตรงนี้จะดีกว่าเยอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ ต่อไปนะครับก็คือตรงนี้นะ การหารายได้ตรงนี้นะก็คือสามารถที่จะรับรายได้จากการที่ว่ามีคนมาคลิกลิงก์ของเรานะครับ ครบจำกัดแค่ 500 ครั้งเองนะครับผมนะ ก็จะได้รับประมาณ 0.05 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Giveaway เป็นการจับฉลากเนาะใครได้ก็ลุ้นรับในส่วนของรายได้นะประมาณ 10 ดอลลาร์หรือเปล่า 25 ดอลลาร์ทุกคนนะ แล้วก็ Leaderboard เป็นการแข่งขัน Leader ในส่วนของแอปนี้นะครับว่าใครนั้นทำการแนะนำเพื่อนได้เยอะที่สุดนะครับ ก็อันดับ1นะก็จะได้ไปประมาณ 25 ดอลลาร์ อันดับ 2 อันดับ 1 ก็ 10 ดอลลาร์เนาะ ปรับแล้วเหรอ อันดับ 1 10 ดอลลาร์ อันดับ 2 5 ดอลลาร์ อันดับ 3 3 ดอลลาร์ อันดับ 4 กับอันดับ 5 คนละ 1 ดอลลาร์ อันดับ 6 จนถึงอันดับที่ 10 รับไป 0.6 ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ milestone ก็คือจำนวนคนที่ activate หมายความว่าเราแนะนำเพื่อนไป 10 คน แต่มีคน activate แค่ 5 คนเราก็จะได้แค่ 0.1 ดอลลาร์ แต่ถ้าหากว่า 10 คนเนี้ยก็ activate หมดเลย 10 คนก็จะได้ไป 0.15 ดอลลาร์กับ 0.1 ดอลลาร์ก็รวมกันเป็น 0.25 ดอลลาร์นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของรายได้ของช่องทางนี้ต่อไปคือ เป็นการทำ offer wall นะ offer wall เป็น 2 นะ ก็คือ offer กับtask offer กับในส่วนของ survey offer นะ task offer จะเป็นงานดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ แล้วก็ทำภารกิจภายในแอปนั้น ส่วน Survey Offer เป็นการตอบแบบสอบถามนะครับ ใครถนัดแบบไหนก็ให้ไปเลยแบบนั้นเลยนะครับตัวนี้เนาะ ก็ ถ้าหากว่า Survey ก็จะทำรายได้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่า นะครับ แต่ว่าTask Offer นะบางทีก็คือต้องใช้เวลานานกว่า แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่า แต่ Survey Offer นั้นจะรู้ผลเลยว่าเรานั้นทำผ่านหรือเปล่า ได้รับคะแนนหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าใช้เวลาไม่นานทีตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ โดยรวมแล้วนะแอปนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้คือเป็นการบริจาคทุกคนนะให้เป็นการบริจาคทุกคนนะ และการถอนเงินคืนมาที่เมนูตรงนี้นะ ซ้ายมือสุดเลยเนาะ ก็ให้เราเลือกนะ ช่องทางการที่เราจะถอนเงินมี True Money Wallet ขั้นต่ำ 0.69 ดอลลาร์ ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันด้วยกันนะ แล้วก็ Binance ก็ 0.35 ดอลลาร์ เช่นเดียวกันใช้เวลา 1-2 วัน แล้วก็ PayPal 0.35 ดอลลาร์ ใช้เวลา 1-2 วันด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า confirm นะครับผมนะที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราจะถอนเงินนะ เพราะว่าผมมีเกิน 0.6 ดอลลาร์ก็สามารถกด confirm ได้นะครับ จากนั้นก็ให้เรากรอกข้อมูลก็คือเป็นเบอร์ True Money Wallet แล้วก็ชื่อ เป็นชื่อเดียวกันกับ True Money Wallet แล้วก็ใส่จำนวนเงินของเรานะ ต้องมากกว่า 0.69 ดอลลาร์เนาะ แล้วก็มีค่าธรรมเนียม 2.5%กด Verify ยืนยันบัญชี แล้วก็จากนั้นก็ถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจหารายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ